ตำบักถั่วพี่น้อง ทักทายเช้าวันเสาร์ค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันกับช่อง Chotika Channel อีกแล้ว มื้อนี้ฟ้านำเสนอตำบักถั่วจ้า ตำถั่วมีขนมจีน มีปลาทูทอดสองโตแล้วก็แอบมีข้าวสวยนิดๆค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้กินข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงนำกันคือเก่าจ้าพี่น้อง 5 โมงเช้าเกือบเที่ยงคือกันล่ะ มื้อนี้บรรยากาศหน้าบ้านจ้าพี่น้อง สามีกับลูกบ่อยู่ มื้อนี้วันเสาร์เนาะจ้ะเนาะสามีพาลูกไปเล่น แซ่บพี่น้อง ขนมจีนอัน ข้าวปุ้นได้มาแต่ห้าง บักถั่วสดๆกรอบๆจ้ะ ช้อนก็มีอยู่จ้ะ แต่ว่าล้างมือแล้วเด้ แม่นใช้มือก็ได้ ช่วงนี้อากาศดีอยู่จ้ะ มื้อนี้มีลมเย็นวีๆนิดนึง ปกติเขาสิเข้าหน้าร้อนแล้วแบบ นั่งบ่ได้จ้ะช่วงนี้ อากาศแบบ ร้อนแบบไฟลนน่ะ มื้อนี้นั่งได้อยู่ 5 โมงเช้า บ่ทันได้ร้อนคัก พี่น้องมาเด้อแซ่บๆนำกันจ้า ทักทาย FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่สุขุสุคนที่เขามาติดตามฟ้าเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตามให้กำลังใจน้องฟ้าเด้อค่ะเด้อ เฮีย โอ้ยลืมเอาแนวมาใส่กะ คือขานลูกแต่ละ ขานลูกแต่ละพี่น้องอะไรกินแล้วมันเคิก สวัสดีใกล้วันหวยออกพี่น้อง แต่ว่าฟ้าฝันดี ฝันว่าได้ไปสรงน้ำปู่ใหญ่อยู่ในวัดไหมพี่น้อง ได้ไปกราบพระกราบปู่ใหญ่อยู่ในวัดว่าซั่น แต่ว่าตีเลขบ่เป็น อย่าว่ากันเด้อจ้ะ สไตล์เก่า กินอุบาทคือเก่า กินคำใหญ่ๆคือเก่า มันค่อยแซ่บไหมจ๊ะ แมงวันมาแล้ว ใหญ่มานั่งหน้าบ้านมันก็นำมาหน้าบ้านเนาะ ดังดีแท้ๆ บักถั่วสดกรอบมากจ้ะ โอ้ยปลาทูแซ่บแซ่บจ้ะ บ่เค็มบ่เค็มหลาย นัวพอดี นัวพอดี นัวพอดีกินกับข้าว อ้าวเผ็ดระบาด เอาพริกออกเลยละ ตำใส่กับพริกหกเม็ดพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นไข่หรือขี้มันจ้ะเนี่ย นั่นล่ะ ฟ้ามากิน มากินนะจ๊ะ ไข่หรือขี้ปลาทูบุ ปูจักยังได้เถ่าถิ่มมือซื้อ ว่าสิเหลือปลาไว้ให้ลูกตัวนึงว่าสันพี่น้อง ว่าเหลือจ่อย แก้เผ็ดได้จ้ะ เดี๋ยวไปทอดให้ไหม ซื้อมา2แพ็ค แบ่งกันพูละแพ็คก็ได้นะจ๊ะ <laughs> กินไปฟังเสียงนกเสียงกาไปพี่น้อง นกหลายๆอยู่เนี่ย เห็นแต่กระรอกอะค่ะ กระรอกกระหลาย พูดนะ อันนี้แม่นกยังนี่ แต่กระรอกนะเพิ่นมักมาลอยกินอันบักฮุงสุกฟ้า บ่ได้แพงหรอกแต่แบ่งๆกันกิน <laughs> โอ้ยพี่น้องจ๋า ฟ้าเผ็ดแล้ว ทั้งเผ็ดทั้งอิ่มนำละจ้ะ นี่ไปหาล้างไม้ล้างมือก่อน ขอบคุณที่เข้ามารับชม มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะเด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่อง Chotika Channel เป็นกำลังใจให้น้องฟ้าแหน่เด้อจ้า ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย เผ็ด